เป็นเหตุผลข้อใหญ่เลยที่ทำให้คนเราเนี่ยไม่หายป่วยสักทีเป็นเพราะอะไรมาฟังในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สุขภาพดีสร้างได้กับเนสัตตะนะคะ คลิปนี้นะคะเนจะมาพูดถึงสาเหตุหรือว่าเหตุผลใหญ่ๆ ข้อหนึ่งเนี่ยที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในการที่จะหายจากโรค หรือว่าในการที่จะดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ เหตุผลข้อนั้นก็คือ การไม่เตรียมอาหารสำหรับตัวเองที่จะทานค่ะเพื่อนๆ การที่เราไม่เตรียมอาหารเอาไว้สำหรับกินเองเนี่ยนะคะมองผิวเผินเนี่ยมันเหมือนไม่สำคัญเนาะ แต่จริงๆแล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะที่เราไม่จัดเตรียมอาหารสำหรับเราเองนะ เราจะไม่มีทางหายป่วยเลยค่ะ เพราะถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยไปหวังว่าจะไปเอาอาหารจากที่ร้านหรือว่าจากที่อื่น คือหวังที่จะไปพึ่งพาคนอื่นนะคะ หวังว่าร้านนู้นเราสั่งเขา เขาจะไม่ใส่ตัวนั้น เขาจะไม่ใส่ตัวนี้ แล้วผลสุดท้าย พอเราหิวจัดๆเนี่ยเราก็ต้องกิน แล้วบางคนเนี่ยนะคะใช้วิธีแบบเอาน้ำร้อนมาหนึ่ง หนึ่งโถเนาะ แล้วก็เอาอาหารเนี่ยมาล้างล้างน้ำร้อน เนจะบอกให้นะคะว่าสารเคมีที่อยู่ในผงชูรสที่อยู่ในซอสซีอิ๊วเนี่ยเขาแทรกซึมเข้าไปเลยค่ะ แทรกซึมเข้าไปในเนื้อผักหรือว่าเนื้อวัตถุดิบที่เราทานไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารักตัวเองอย่างแท้จริงนะคะเพื่อนๆ เราต้องอย่าไปหวังพึ่งพาคนอื่นนะ เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้ป่วยแบบเรา เขาไม่รู้หรอกว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะกินอาหารสารพิษ อาหารสารเคมีได้เนาะ ตัวเราเองเนี่ยถ้าเรายังไม่รู้จักรักตัวเอง ยังไม่รู้จักเตรียมตัวในแต่ละวันแต่ละวันนะคะ หวังว่าเดี๋ยวจะมีอันนั้นเดี๋ยวจะมีอันนี้ เนจะบอกแบบนี้เลยนะคะว่านี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำไมทุกคนในเวลาดูแลสุขภาพแล้วร่างกายไม่เป็นไปอย่างที่ คือมันไม่มีสิ่งที่จะดีขึ้นดีขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าร่างกายเราจะดีขึ้น อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องมาเตรียมอาหารเองค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเนเนี่ยเตรียมอาหารเองทุกวันนะคะ ให้เพื่อนๆนึกถึงแบบนี้ว่าเหมือนเรากำลังจะไปทำบุญเนี่ย เราสามารถที่จะนำอาหารไปถวายพระถวายชีได้ ซึ่งเมื่อเช้านี้ก็ไปทำบุญมานะ แต่เนจะบอกแบบนี้นะคะ คนที่สำคัญกับเรามากที่สุดก็คือตัวเราเอง เพราะถ้าหากว่าร่างกายเราไม่ดีเราก็ไปทำบุญไม่ได้ ไปเดินไม่ได้ ไปทำกิจกรรม หรือไปทำประโยชน์ให้กับคนอื่นไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้การคิดหวังพึ่งคนอื่นเนี่ยมาเป็นเหตุให้เราไม่หายป่วยนะคะ เราต้องรู้จักตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ เมื่อเราป่วยแล้วคนที่เข้าใจและจะรู้ดีมากที่สุดว่าเรากินอาหารอะไรแบบไหนได้ก็คือตัวเราเอง ตื่นเช้ามาเนี่ยต้องเตรียมอาหารเอาไว้ในทุกๆวันนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเตรียมอาหารเอาไว้ในทุกวัน เปิดตู้เย็นมาเนี่ยจะต้องมีน้ำพริกแล้วนะ จะต้องมีผักเนาะ อย่างน้อยถ้าไม่มีอะไรต้องมีมันต้มเอาไว้เนาะ หรือว่าผลไม้ที่เรากินได้นะคะ หรือว่าผักต้มแบบนี้ มันต้มเผือกต้มนะคะ เวลาที่เราหิวโดยปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่หิวเราก็เราก็จะไม่กินเนาะแต่พอเราหิวแล้วเราเจออะไรปุ๊บเราก็จะคว้ากินเลยค่ะเนี่ยอยากแนะนำแบบนี้นะคะเผือกต้มมันต้มข้าวโพดต้มถั่วต้มเนี่ยมีติดตู้เย็นไว้แล้วเวลาเดินทางไปไหนก็เอาติดตัวไว้ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะปฏิบัติตัวเองแบบนี้มาตลอดนี่แหละคือสาเหตุใหญ่ที่ทุกคนไม่หายป่วยเพราะทุกคนไม่รู้จักเตรียมอาหารนะคะแล้วก็ไปหวังพึ่งน้ำบ่อหน้านะคะเพื่อนๆก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะขอให้ทุกคนนะมีเป้าหมายในการมีสุขภาพที่ดีและอย่าลืมส่งผลลัพธ์ในปีหน้าทุกคนต้องมีสุขภาพที่ดีกันทุกคนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะเป็นน้ำพริกของเนะนะเพื่อนๆเป็น ใช้ชื่อว่าน้ำพริกอนิจจังนะคะเมื่อเช้านี้ไป ทำบุญมาแต่จริงๆเมนูน้ำพริกเนี่ยมีอยู่ในหนังสือครัวไร้ผงชูรสหลายหลายเมนูมากเลยค่ะมีแบบเยอะน้ำพริกนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าน้ำพริกทำยังไงสามารถที่จะดูในหนังสือครัวไร้ผงชูรสได้แต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยยังไม่มีหนังสือต้องรีบซื้อแล้วนะเพราะว่าหนังสือเนี่ยลดราคาจากสี่ร้อยเหลือเพียงสามร้อยบาทนะคะ